สวัสดีครับ พี่น้องที่รัก ไม้ผลทุกท่าน ถึงเวลาจะต้องห่อกระท้อนแล้วครับ ได้เตรียมอุปกรณ์มีถุงพลาสติก ยางบงแล้วก็มีที่ห่อนะครับ กระได กระไดขึ้นห่อสองด้าน ส่วนหนึ่งได้ห่อไปแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งวันนี้ ลูกก็ได้ขนาดพอดีพอดีแล้วครับ ก็คาดว่าจะต้องห่อ ให้เสร็จเป็นส่วนใหญ่ในวันนี้นะครับ ข้างบนสูงๆก็จะใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ห่อ ข้างล่างนี่คงจะขึ้นกระได ห่อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรียบร้อยยังไงก็ จะได้ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนๆ ลูกประมาณนี้แล้วครับ ถึงเวลาที่จะต้องห่อแล้วครับ ยังไงก็รอไม่ได้แล้วครับ แมลงวันทองก็กำลังจะมานะครับ สวัสดีครับ